สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
มื้อนี้ชมพู่กับอัมพรกะสิมาฮักหน่อไม้ไปแกงนะทุกคน อยู่เกาะเฮินเฮาเอง มื้อนี้กะน้องดีดเป็นมือกลองนะทุกคน หน่อไม้ก็อยู่สูงปีนขึ้นเอาทุกคนเลย
มาความมันลำบาก เมื่อนพอจะหากระเด็ดไปเนาะ
พอทั้งเทิงหลายๆทุกคนเลย
หน่อไม้หลาย
ไม่ได้กินหลาย หลายปีแล้วทุกคน
ดูนี่นี่
หมดทุกคนเลยถูกต้อง
เมื่อเขาเป้เกินไปเนาะ
ก็หน่อไม้เฮิรนนายชมพู่เองเนาะ
หลายแง่
ทำถูกแล้ว
พอบอยผูก
เนี่ย เอาเมดเลย โคตรคู่มือทุกคนเลยมันก็ออกตลอดเลยแม่งมัน
โอ้เจ้าก็เอาหน่อยหน่อยกะ ลูกละไอ้หนึ่ง แกะมาสิตัวนะ
หน่อไม้หลาย
หยิบแห้งทุกคนเอาอยู่ก่อนหน่อย
แหม เอามาหนังปูสาดตรงนี้เนาะ
ก็นั้นคือไม่เคยอ้อนออกไม้คือเลย
หมดละ
นี่คือเนื้อไหมน่ะ
นี่ก็ทุกคน คันชมพู่ตกนี่ น้องอ่ำกับน้องลีเป็นโทษ
โอ้โห ทำไร นี่ตัวนี้เห็นละ ไปเบิดทางหลังก่อน เออหมดโค
หมดหลายเลยทุกคนหมดคัน ทุกคน น้องไหม แบบผู้ดีแกงแสบเลยทุกคนวันนี้
น้องชมพู่ที่แกะหน่อไม้เขากินเอามานี่
แกงแซ่บ
ช่องวิอะไรผู้ ช่องวิ
อันนั้นนะวะ กดตัวบ่
ป้าทุกคนน้องชมพู่ขึ้นเรา
เงินกับน้องลีน้องลีอยู่ทางนั้นทุกคน
ป้าไปเบิ่งน้องหลีดเนาะ ได้อยู่บ่ เป็นเดียวกันนอกลงเลยเป็นคาเฟ่เป็นเจ๊เลยเฮิร์นเต็ม ผู้เบิ้งน้องดีเฮิร์นละทุกคนเลย
นี่
ก้อนไม้เขาไม่เคยเขามีแต่ลงหาหน่อไม้โหยเลยกูเด่น
แม่นแล้วทุกคนจังมือสิพา น้องดีกับน้องอ่ำไปโห้ยทุกคน จังมือไปหน้าป้าไปโคน โคหอยกับกีทุกคนมาพัดป้อ
เออ
แซ่บๆแท้ๆเลย
มื้อนั้นทุกคนไปที่ร้านเจอแต่กับประเทศ
โคหอยกับกีน่ะ เมื่อนั้นไม่เสียวเอามาเฮอริ พัดแซ่บๆ
เออเอาหน้าบ่
พัดแซ่บเลย โหยหน้าอีน่ะนะ หลายหลายหอยกับกี มื้อหน้าทุกคนสิพาทุกคนไปโคหอยไอ้
อันนี้ดูอัน
โคหอย
พี่มาพี่
เนาะ
มาทางนี้พี่ มา ไปหลายแห่งทุกคนเลยทุก
โอ้ยจะไปโคได้หรอวะก็คือสิค่ะมันเรียกไหนไปตำเฮอตำหอ
ชีวิตเต้
มื้อนี้ว่าสิชวนไปหน้าแล้วว่าที่จักว่าสิไปเอ็ดเรื่องว่าโคหอยเนาะ มื้อนี้ยาวละมันสิเพลแล้วทุกคน หน่อไม้อยู่ไหน ใบหน่อไม้ทุกคน
นี่ก็ทุกคนเลยหลอดก็หลอด
<laughs>
มันแกงหน่อไม้แซ่บๆเนาะ
กินกับข้าวหุงทุกคน
โหและ ตรงแล้วเขา
ยังบ่ได้จังไปหุง ของเฮาไปต้มหน่อไม้พอดีได้เพื่อหน่อไม้สุก
มีรถมาต่ำกองมาให้เนาะ โอ้โหหอไปก็คิดว่ามันเขาไปหักนมอยู่ไฮเถอะ
หอนแฮง
อย่างเราอะค่ะนี่คนมีหลายไปเลยเนาะ
แต่เก่าเยอะแกงหน่อไม้แล้วไปหาอยู่โฮยทุกคน แต่อันนี้ กูเอง <laughs> ใครแน่มันยังเป็นเนาะเพราะว่าฮดคู่มือเด้ฮดคู่มือเลยอ้อได้ หน่อไม้กะ คันมีฮดก็มีอ้อแล้วมันมีสุ่ม แต่เก่ายามนี้เยอะเลย ไปหาคุดกระปุไปหาหน่อไม้ตามโฮยทุกคน
หน้าเฮือนกู เพื่อจะเอาอันตรายเพื่อกระขอเพื่อกระขอ
พี่เด้อ
เดี๋ยวนี้มีเลยเฮือนคอย
เออ
เดี๋ยวมันง่าย คือกลายมา
คันฮดแล้วมันจะ
เดี๋ยวนี้คือมีเห็นเนาะคือทางเดียวงามทางงาม
มัน แล้วมีโฮดมันฟ้ามันแหง
คันฮดแล้วอ้อได้
คือในโฮยเดี๋ยวเนาะ มันในโฮยแบบมันชุ่ม
มันสุ่มได้โหย
สุมมันเย็นได้โว้ย
มันจะไหลมันออกมาเลย
เยอะแกงเชื่อกระปุ แกงเชื่อมันแสบเนาะ
เจหน้าหนาวเสีย
ก็ปลูกไงปลูกกลาง
ไปแกงอยู่นาได้เนาะโอ้ยมื้อนาก่อนทุกคน หาโอกาสไปก่อน เบิ่งมื้ออื่นทุกคน
หน้าบอก นี่น้องมันเกิดมา
นี่ก็แล้วแล้วเนาะทุกคน
กำลังสิไปต้มหน่อไม้เนาะ
แม่นปะทุกคนแล้วแหละ มาแต่ เอาข้าวทุกคน
หอน
<laughs>
เมื่อยแห้ง
เหมือนแห้งตอนนี้
จอเขาจะไม่เยอะมัน
แดดแห้งทุกคนเอ้ย จะเป็นอะไรแกงมา มาเด้อทุกคน
เอาไปอ่านก่อนเถอะ
พักผ่อนวะ
ว่าแบบ สามคนแบบ มีไม่กูดอกอยู่สามคนไง เอาได้แล้วมันไป เรื่องไป นั่นละ เดี๋ยวลงไปเป็นบาง คือดีดลงมาจ่าย ถ่ายคลิปอยู่ ลืมข้าว มีแหงดีลมมาเลย ตรงนั้นมีที่ทาง
เยอะตับมาหู
โอ้ยเห็นเจอตับนะ
อ่ะอันตอนค่ำๆตื่นมาไปนาปะ ไปเอาผักบง
ประมาณ
แล้วก็ไปเอา ทำจังนั้นละ
4 โมง
มันแดดบดก่อน
4 โมง 5 โมงก็เด็ดหมดเลย
มันแดดบด แล้วเขา
4 โมงเขาเอเอออีเอเ
ก็ถ่ายคลิปเลย เอาอีกมันนึงเขาหรอคะ ไม่ขับหมื่นตรงมั้ง
ผมเข้ากับมึงตัวแบบเดิม
มีหมื่นตรงมั้ง
เมื่อนั้นออกจากโมง
เจ้าพลังแรง
6 โมงบ่
เมื่อ6 โมงออก
เวลาเขาพูด บ
เอาผักกระเทียมมาเลย เอานี่ผักกระเทียมเนี่ยกระเทียมหางมันเด้อ
หน้าเพอ หน้าเพอ
ผักบงเราย้อนเราตัดทิมเราบอก
มันเกิดใหม่ได้นะ
มันจะแจก
ห้ามหาม ยังบ่ดีเลย
ต่อ กลางเว้นกับคนไปเชื่อหมดเนาะ เพิ่น เพิ่นแถวนี้ก็เฮหมดเลยไม่เห็นคนเลย เข้าไปในบ้านเนาะ
อ่ะ
กลางเว้นมา
ลองเป็นคน
มันแดด
ไปนั่งซุ่มเพิ่นเลยก็ฟัง ที่ต้องพูดไม่ได้ แต่เก่าคนลาวก็มีคนเนาะ
คือ ไม่รู้หมอเดียว แต่เขามีเอ็ดกิน
คนที่รักคือ
ไม่ใช่ ไม่นกบอก
บักแกะบอกกลางเวรเป็นที่ไอ้ถือ ไอ้ที่มันเป็นนอนเลย ไอ้นอนมาพูดน้องบอก
แต่ละมือเรามาคุมเอามันได้
แต่เบิดสองคนบ่รู้เอาไอ้คนเดียว
มันนั้นนะบอกกู กูจะไปนอนกู กูจะไปบุกกวย นอนนะ
ถ้าเกิดกูได้ น้อยใจกู เปิดมาทาง ก็คือแบบ
ไม่ใช่ไอ้ตุ่ม
แซ่บเลยตำเมงเนาะ
แต่มีมันเสียงแห้งเลยกูเดี๋ยวดีกู ดูดีจะที่เบาอยู่บ่
เนาะ มื้อแลง มื้อแลงคันเฮาไปเอาผักบงเฮาก็ลงไปเอาอันมาทุแฮมื้อนั้นมาทุแฮแห้วเนาะเฮากินน่ะ
เราเห็นเจอจ้ะ
เอ้าใน โซนน่ะเออย่างแล้ว
อยู่ไปเบิ่งโซนลาว
มันกำลังยามมาทุแฮน่ะ
มันมีรถค่ะ
เบิ่งรถแหละ
ต้อง
รถอีเตยเด้
ต้องคะแนนสิไป
กับรถกู
เอาไปดูสิป่ะ
ไปก็จะนอนค่ะเดี๋ยว เหนื่อยจะเป็น
มันหมดเลย มันชนะรถมันชนะรถคนกู ไม่เลย มันจะกูเอาไปเพิ่มแล้วไม่ได้
เอ้ยตื่นแล้วก็ เอ้ยไม่